สวัสดีครับ วันนี้พบกับช่อง TNR.Channel นะครับ วันนี้ผมจะมารีวิว เจ้านี่ครับ โอนิกาชิมะ volume สามครับ ไปเริ่มที่ตัวแรกครับ มังกี้ดีลูฟี่ครับ ไคโดครับ ร่างมังกร โมโมสุเกะครับ ซันจิครับ แครอทครับ ครบแล้วครับทั้งห้าตัว การรีวิววันนี้ก็จบแล้วนะครับ ชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ให้ช่อง TNR.Channel ด้วยครับ สวัสดีครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ